รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาเติมเต็มความเป็นไทยร่วมกันอีกแล้วนะคะ กับคนไทยใต้ร่มราชัน รายการที่ทำให้คุณนั้นตระหนักและสำนึกรัก ความเป็นคนไทยและประเทศไทยค่ะ
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
วันนี้เราจะไปที่ศาลเจ้าเก่าแก่ชื่อโรงเจไซทีฮุกตึง จังหวัดพิษณุโลก โรงเจแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 2490 โดยคนจีนพ้นทะเล เพราะว่าฮวงจุ้ยดีสงบ จึงได้ร่วมบริจาคทรัพย์สร้างโรงเจขึ้นและเป็นศาลเจ้าในที่สุด ต่อมาได้อัญเชิญเจ้าพ่อเฮ่งเจีย หรือไต้เสี่ยวฮุกโจเป็นประธานของศาล เจ้าพ่อเฮ่งเจียเป็นเทพที่มีลักษณะเป็นลิง มีฤทธิ์ว่ากันว่ามีอำนาจเหนือฟ้าดิน ไม่มีใครปราบได้ จนพระองค์มาโปรดจึงลดทิฐิ และติดตามพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎก ระหว่างทางได้ปราบภูตผีปีศาจและมารจำนวนมาก ขณะอัญเชิญพระไตรปิฎกจากอินเดียมาจีนจนสำเร็จ และได้รับการแต่งตั้งเป็นไต้เสี่ยวฮุโจถือเป็นผู้สำเร็จพระองค์หนึ่ง เจ้าพ่อเฮงเจียเป็นตัวแทนแห่งสติปัญญาที่ทำลายอวิชชา กิเลสตัณหา ผู้ที่มาโรงเจไซทีฮุกตึงแห่งนี้มักนิยมมาฝากดวงชะตาและถวายข้าวสารเป็นทาน เพื่อหนุนดวงชะตาสืบไป หากท่านใดผ่านมาที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก อย่าลืมแวะมาที่โรงเจไซทีฮุกตึงแห่งนี้แล้วขอพรเจ้าพ่อเฮงเจียและเทพเจ้ากันนะคะ
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
สำหรับเทศกาล ปีใหม่เมือง 2564 นั้น ทางวัดห้วยปลากั้งก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมทำบุญไหว้พระ ก็ใส่บาตรในช่วงเช้า แล้วก็แสดงธรรมในช่วงบ่าย แล้วก็มีการทอดพระป่าก็ใช้ distancing คือใช้ระยะห่างทางสังคมใช้เจลแอลกอฮอล์ใช้แมสปิดปากตลอดเวลา ในเทศกาลปีใหม่นี้ก็ได้ก่อทรายถวายทรายก็ซึ่งถือมีประโยชน์มากในการสร้างโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคม และในโอกาสปีใหม่เมือง 2564 นี้อยากจะให้พรกับทุกคนทุกท่าน ผ่านสื่อนี้ว่าให้คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จทุกประการนั้นเถิด
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ หากเรานำวิทยาการที่เจริญก้าวหน้ามาช่วยปรับปรุงในเรื่องของเทคโนโลยีทางการเกษตรแล้วนะคะ พืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ยก็จะได้ผลผลิตที่ดี
สถาบันวิจัยพืชสวนนะครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อพุทธศักราช 2515 นะครับ ทำหน้าที่งานวิจัยทางด้านการปรับปรุงพันธุ์และการให้บริการทางวิชาการนะครับ แล้วก็มีการวิจัยทางด้านเทคโนโลยีการผลิตพืชสวนนะครับ และให้บริการในเรื่องของการขึ้นทะเบียนฮอร์โมนพืชสวน การให้บริการศูนย์เรียนรู้เกษตรท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ งานที่สถาบันวิจัยพืชสวนรับผิดชอบก็คืองานวิจัยทางด้านพืชไม้ผลได้แก่พวกทุเรียนเงาะมังคุดลำไยลิ้นจี่ส่วนงานที่2งานวิจัยทางด้านพืชผักกระเจี๊ยบเขียวหน่อไม้ฝรั่งข้าวโพดฝักอ่อนแล้วก็พืชผักอื่นๆส่วนงานวิจัยทางด้านไม้ดอกมีงานวิจัยทางด้านกล้วยไม้ดาหลา ดอกหน้าวัว จะเป็นงานวิจัยทางด้านปรับปรุงพันธุ์และเทคโนโลยีการผลิตนะครับ อีกงานหนึ่งก็คือเป็นงานวิจัยทางด้านการปลูกพันธุ์ขมิ้นชันฟ้าทะลายโจร อัญชัน และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนว่างานวิจัยทางด้านพืชสวนอุตสาหกรรมก็มีงานทางด้านปรับปรุงพันธุ์กาแฟ สับปะรด โกโก้ มะคาเดเมีย ทับทิม สำหรับสถาบันวิจัยพืชสวนมีศูนย์อยู่ทั้งหมด 10 ศูนย์วิจัยนะครับ ได้แก่ศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงราย ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ ศูนย์วิจัยพืชสวนสุโขทัย ศูนย์วิจัยพืชสวนเพชรบูรณ์ ศูนย์วิจัยพืชสวนเลย ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษ ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรี ศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพร ศูนย์วิจัยพืชสวนตรัง ศูนย์วิจัยพืชสวนยะลานะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 025790583 029405484-5 โทรสาร 025614667 เว็บไซต์นะครับ www.doa.go.th/hort ครับ อีเมลนะครับก็ hort@doa.in.th ครับผม
กลับมาติดตามเกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกได้ใหม่สัปดาห์หน้า
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ
เราเชื่อมั่นในศักยภาพของคนพิการนะคะ ว่าสามารถจะทำให้สังคมนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข และที่สำคัญค่ะ การให้โอกาสและสามารถดึงศักยภาพของคนเหล่านี้ออกมา คนเหล่านี้คือหนึ่งกำลังที่สำคัญของชาติ และจะทำให้สังคมครอบครัวนั้นอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้ขีดความสามารถของพวกเขาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรินทร์สุจริตวัฒนศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ อายุ 41 ปีค่ะ ปัจจุบันนี้ได้ทำงานอยู่บริษัทโอวาทโปรแอนด์ควิกจำกัดค่ะ ทำงานตำแหน่งแม่บ้านค่ะ เพื่อนๆให้การยอมรับที่ได้ทำงานบริษัทนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ทำงานอยู่บริษัทวิดีโอสแควร์ค่ะ แล้วก็มาทำอยู่ที่สมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยค่ะ ได้ใช้สิทธิ์เกี่ยวกับคนพิการทำงานที่นี่ค่ะ ย้ายมาทำงาน ที่บริษัทโอวาทเพราะจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ก็ปัดกวาดเช็ดถู ทั่วๆไปค่ะ แล้วก็เดินเอกสารตาม ที่พี่เขาให้ไปค่ะ ทำงานเป็นเลขาของกลุ่มดาวเรืองด้วย เวลาไปไหนก็ต้องทำจดหมายไปถึงสถานที่ต่างๆ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของคนพิการ เช่นล่าสุดที่ไปดูมาเป็น นิทรรศการรัตนโกสินทร์ กลุ่มดาวเรืองได้รับเงิน สนับสนุนจาก APCD และใจกล้าค่ะ ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือผู้พิการด้วยกันค่ะ โดยการหางานให้เพื่อนๆค่ะ
ก็เข้างานตั้งแต่7 โมงเช้าเนาะแล้วเขาก็มาทำความสะอาดห้องน้ำก็จะมีตารางเวลาให้เขา แล้วก็ อย่างเช่นถ้าเขาทำห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเช็ดถูแล้วก็ฆ่าเชื้อเพราะช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะเขาก็จะฆ่าเชื้อก่อนพนักงานที่จะเข้ามาทำงาน แล้วก็ฝาดพื้นเช็ดถูพื้นอันนี้ก็คืองานส่วนที่เขาทำปกตินะครับ
ทำบัตรคนพิการตั้งแต่อายุ 15 ค่ะ สิทธิ์ในการคนพิการคือเวลาไปไหนคือใช้รถไฟฟ้า รถเมล์ก็ใช้ ยื่นให้เขา แล้วเขาก็ลดหย่อนจาก 8 บาทเหลือ 4 บาทค่ะ การมีบัตรคนพิการจะช่วยทำให้เราสะดวกขึ้นและประหยัดขึ้นด้วยค่ะ
คนพิการที่ถือบัตรคนพิการจะได้รับสิทธิในการเดินทางสาธารณะผ่านค่าโดยสารอัตราพิเศษในการเดินทางโดยสิทธิบริการค่าโดยสารอัตราพิเศษในการเดินทางด้วยระบบต่างๆดังนี้ 1. รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท รถไฟฟ้า BTS ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท บริษัทขนส่งจำกัดบขส.ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทุกประเภท องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทุกประเภท บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทางการมองเห็น คนพิการทางการได้ยินและคนพิการทางร่างกาย เฉพาะเส้นทางการบินภายในประเทศ และลดหย่อนค่าโดยสาร25%สำหรับผู้ช่วยเหลือคนพิการ การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทุกประเภท แอร์พอร์ตเรลลิงก์ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท โดยคนพิการต้องแสดงสมุดหรือบัตรประจำตัวคนพิการต่อเจ้าหน้าที่ สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพคนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ISO คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ IG อิงอิง1นะคะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว สายการบินไทยสมาย เพราะทุกการเดินทางจะมีแต่รอยยิ้ม ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ
The Legend เชียงราย Resort and Spa ตกแต่งด้วยสไตล์ Contemporary ล้านนานะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสและดื่มด่ำกับธรรมชาติของริมกกไปด้วยกันค่ะ แทบไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ ว่าจะมีโอเอซิสซึ่งร่มรื่น มีต้นไม้ล้อมรอบแบบนี้ติดริมน้ำกก ตั้งอยู่กลางเมืองเชียงรายนะคะ อยู่กลางใจเมืองเลยค่ะ ห้องทั้ง 78 ห้องนั้นก็มีให้เลือกหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น deluxe pool villa หรือ superior The Legend เชียงราย Resort and Spa เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงหรือสปา และห้องอาหารที่หลากหลายทีเดียวค่ะ มาถึงเมืองเหนือแล้วก็ต้องกินอาหารเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกอ่องแคบหมูนะคะ ของเหนือๆแบบนี้เมื่อมานั่งชิลๆชมพระอาทิตย์ตกดินริมน้ำกกเนี่ยมีความสุขอย่าบอกใครเชียวค่ะ เมื่อมาทานอาหารว่างแบบขันโตกแบบล้านนาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าที่โรงแรมนี้มีอาหารอิตาเลียนที่ลาคาซ่านะคะ เป็นภัตตาคารอาหารอิตาเลียนที่มีชื่อเสียงเก่าแก่ในประเทศไทยมานานกว่า 30 ปีแล้ว ซึ่งสามารถทำอาหารอิตาเลียนเนี่ยได้ถูกปากคนไทยนะคะ คือยังไม่ทิ้งความอิตาเลียน แต่ในขณะเดียวกันรสชาติก็คุ้นลิ้นกับคนไทยมากยิ่งขึ้นด้วย หลีกหนีความวุ่นวายมาผ่อนคลายกับความสงบเรียบง่ายริมน้ำกกนะคะ วิถีชีวิตที่อยู่กลางใจเมืองแต่ติดริมแม่น้ำกก กลางเมืองเชียงรายแบบนี้หาชมได้ยากยิ่งทีเดียวนะคะ ที่โรงแรม The Regent เชียงรายรีสอร์ทนะคะ
สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋งและที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ
เรา ประสบนิกรชาวไทย ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารมาร่วมใจกันพัฒนาชาติ และรู้รักสามัคคีด้วยกันนะคะกลับมาติดตามรับชมรายการคนไทยใต้ร่มราชันได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีไปก่อนละค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า